รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยนะครับเราพบกันในช่วงเช้าๆแบบนี้เพื่อทำให้วันนี้ทั้งวันของเรานะครับมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเริ่มจากรายการของเรากันเลยนะครับพร้อมด้วยสาระดีๆที่จะนำมานำเสนอในช่วงต่างๆของรายการเราสักครู่ครับ ในช่วงนี้ช่วงที่3ของรายการนะครับจะเป็นช่วงที่เราจะมาชวนกันสะสมบุญแหละครับเพราะเรามีเรื่องราวของข้อมูลบุญดีๆนะครับมานำเสนอแล้วก็เรียนเชิญให้หลายๆท่านนั้นร่วมกันทำบุญกับเราด้วยก็ไปดูกันในช่วงนี้เลยนะครับช่วงของธรรมนำบุญครับ
วันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของวัดหัวกระบือ แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพ วัดหัวกระบือแห่งนี้เป็นอีกวัดหนึ่งที่ชาวบางขุนเทียนชาวกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ให้ความสนใจเดินทางมาทำบุญ มาร่วมในกิจกรรมบุญต่างๆทุกครั้งที่ทางวัดได้จัดงานบุญขึ้น เพราะวัดหัวกระบือแห่งนี้มีพระครูวิบูลย์พัฒนกิจ ท่านเป็นพระนักพัฒนา ได้มาปรับปรุงบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆอีกทั้งภูมิทัศน์รอบๆบริเวณวัด ทำให้วัดหัวกระบือในปัจจุบัน ร่มเย็นและสวยงาม มีประชาชนเดินทางมาทำบุญ และสามารถร่วมในกิจกรรมบุญที่ตนเองสนใจ ทั้งในแบบพราหมณ์ที่สวนสวรรค์ลานบุญ หรือการทำบุญแบบจีนที่เก่งจีน แต่เมื่อมาถึงวัดหัวกระบือต้องไม่พลาด ที่จะเข้าไปกราบสักการะขอพรหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือ และการสร้างบุญสร้างกุศลด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือ ซึ่งท่านเจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ ท่านได้ทำตามโครงการพระราชดำริ ที่ต้องการอนุรักษ์โคกระบือไทย ด้วยความสามารถที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เพื่อทำนุบำรุง สืบสานพระพุทธศาสนา ทำให้ท่านเจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ ได้รับประทานรางวัลกินรีทอง จากมูลนิธิธรรมลักษิลา ซึ่งที่ผ่านมานั้นวัดหัวกระบือมีงานบุญที่น่าสนใจ เรามาชมกันอีกครั้งนะครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการ ดูดีมีธรรมอยู่ในขณะนี้ ภาพบรรยากาศที่ญาติโยมท่านสาธุชน ได้รับชมรับฟังหรือได้เห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของวัดหัวกระบือ ทุกๆวันนะโยมทุกๆวันก็จะมีญาติโยมท่านสาธุชนหลั่งล้นสายทานศรัทธากัน มากราบมานมัสการขอพรปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถ ซึ่งหลวงพ่อโตในอุโบสถเนี่ยเป็นพุทธรูปที่เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ อยู่คู่วัดหัวกระบือมาเป็นเวลาถึง270กว่าปีเรียกว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองในสมัยกรุงศรีอยุธยา ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนได้เมื่อได้มากราบไหว้แล้วมากราบอธิษฐานขอพรแล้ว ปิดทองด้านนอกแล้วโยมต้องเข้าไปกราบขอพรหลวงพ่อโต ในอุโบสถด้วยแล้วก็อธิษฐาน จะเป็นหน้าที่การงานก็ดี หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บก็ดีเป็นเรื่อง การทำมาค้าขาย ลองอธิษฐานขอพรหลวงพ่อโตดูนะฮะ แล้วบอกหลวงพ่อว่าเมื่อสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาแล้ว ลูกจะนำเอาพวงมาลัยและไข่ต้มมาถวาย ฉะนั้นโยมจะเห็นได้ว่าในภายในอุโบสถ หลวงพ่อโตแห่งวัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนเนี่ย ก็จะมีพวงมาลัยและไข่ต้มถวายหลวงพ่อโตในอุโบสถอยู่เป็นประจำไม่ได้ขาด นั้นโยมเป็นภาพบรรยากาศที่ญาติโยมท่านสาธุชน ได้หลั่งล้นสายทานศรัทธากันมาเป็นประจำทุกวันนะวัดหัวกระบือนี้เป็นวัดเปิดนะก็จะมีพิธี ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาปิดทองหลวงพ่อโตขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถ ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ สนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว นะแล้วก็ถวายสังฆทานสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีทำพิธีบังสกุลนอนลง อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่สวนสวรรค์ลานบุญนะโยมสวนสวรรค์ลานบุญก็จะมีองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าโชคลาภเทพเจ้าความสำเร็จ ญาติโยมท่านสาธุชนก็มากราบไหว้อธิษฐานขอพรกันเป็นประจำ อีกส่วนหนึ่งนั้นที่วัดหัวกระบือ <coughs> ก็ยังมี ศาลาพิธีเก๋งจีนนะศาลาเก๋งจีน ซึ่งเป็นที่ประดิษฐาน องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ไทยสวยเอื้อ ชัยสิงเอื้อเทพเจ้าโชคลาภเทพเจ้าที่ปกป้องคุ้มครองรักษาดวงชะตาแล้วก็จะมี พระอริยสงฆ์หลายรูปหลายองค์คือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญในวัดหัวกระบือนี้คืออนุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่พระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองรักษาผืนแผ่นดินไทยหรือกอบกู้เอกราชชาติไทยให้กลับคืนมาได้เราก็ไปกราบไหว้ปฏิฐานขอพรกันในท้ายที่สุดนี้หลวงตาก็ขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์บุญบารมีของหลวงพ่อโตในอุโบสถแห่งวัดหัวกระบือนี้หลวงตาขอกราบรัตนามารวมเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัย และขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมเอาบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วนี้ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์องค์พระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงอยู่เป็นมิ่งขวัญพวกเราปวงชนชาวไทย สืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน และขอให้ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ดูดีมีธรรม